สบายดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดบ้านหันครับ เข้าสู่ EP 2งัวหลาย นะครับ บรรยากาศ คึกคัก ยังอยู่ตลาดบ้านหันคือเก่านะครับอำเภอเมืองมหาสารคาม ครูมวลชนที่นำเรียนนะครับเป็นตลาดใหญ่ ยางไปเรื่อยแล้วก็ ชมไปเรื่อยๆ หวัดดีอา เมียนหมดทีนี่
แม่นแต่คู่นี้
คู่นี้เอาเจ้าตัวละเจ้าบาทละ
ห้องตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น ตัวละ10,000 บาท โอ้ นี่แหละครับตัวละหมื่น ราคากับพ่อฟัง ใส่เรียงครับตัวละ10,000 บาท ต่อรองอะไรอีกเนาะอ่านเนาะ
ครับผม
มาจากไสล่ะ
เกษตรวิสัยครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
087ครับ
ว่า
2244464
เอามันมาได้หล่ะนะ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่แหละครับตัวละหมื่น ล่าไปลูก แม่ลูกของพ่อลุงบ่
บอครับ
ลูกผู้ของลูกแม่ล่ะ
ผู้ครับ
เปิดจักบาท
เปิดไว้30,000ครับ
ลูกไผนี่
อันนี้ลูกช็อกโกแลต
โอ้ ยังจัดจานเลยวะ
ครับ
ย่น30,000เท่าไหร่ก่อน
30,000ซื่อๆครับ
30,000ซื้อสูง150ไปนอน45บวกขึ้นแล้วเลย30,000 บาทครับ โอ้ลูกมันช็อกโกแลตโคเมียวเท่าไหร่ล่ะ
ผมนั่น34,000
34,000โอ้ลูกกระแดงจัดอยู่34,000อันนี้ลูกแม่ สูง140บวก45บวกไปเลยแม่ คันว่า105โอ้มีแต่ตัวงามลูกมัน แม่ก็งามอยู่มาจากไสลูกชาย
บลบือครับ
นี่สองเอามาสองคมหนึ่งบ่
สามคมครับคมนี่คม
คมเดียวเท่าไรล่ะนี่
คมนี่30,000คือกันครับ
ลูกกับลูกแม่ ลูกใครตัวนี้
อันนี้ลูกช็อกโกแลตคือกัน
อันนั้นก็ยังหนึ่ง
อันนั้นเป็นลูกตัวไหนบ่เหี่ยว
งามลูกก็งามแม่ก็งามอยู่แม่เพียท้องว่างคือผสมแล้ว
แม่ท้องว่างสุโตครับ
เอ้าใครอยากได้โคมได้เลี้ยงเอาครับสามคนเป็นตะเลียงหมดฝากเบอร์โทรลูกชาย
093ครับ 1147066
เอามันหมันได้ล่ะเด้อ
แม่ลูก
ใหญ่ๆเอาเท่าไหร่อ่ะนี่
ปลาเจ้ากลัวครับ
กลัวเท่าไหร่
กลัว4,500
ท้องว่างคือผสมแล้ว
ว่าง
24,000ครับ
นะ
หน้าหนาใหญ่ๆ
เออ
เวียดนามมาไป
มาแล้ว
มันจะอยากให้รอดเวียดนาม
ไอ้1,000
<laughs> โอ้เขาขายบ่ได้ก็บ่ต้องขายดอกอ่ะเฮ้ย
เวียดสีสี
เออ
เวียดสีแดง สีแดงเป็นแนวไหนมันขายดี
นะ มันมาตีหน้าเวียดตีแต่ไทยนี่ละ <laughs> เออไปตีแต่เวียดไทยนี่ละ ฝากเบอร์ด้วยอ่ะ
092ครับ 0926147159ครับ
เอา
ไว้เลย
เออมันหมานครับ โอ้จะพอพันหลาย ใหญ่ๆ เอามาจากตัว
หน้าสองตัว
ไถตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ท้องว่างคือพี่ท้อง
ท้องว่าง
เปิดจักบาทครับ
7,500
หมื่น
แม่น
17,500 บาท
ครับ
ใหญ่ๆยาวๆ ตัวไหนอีกอ่ะ
มีตัวเดียว
คือขายแล้ว
ขายแล้ว
เอาไอ้หมักน้ำต่อรองได้อีก
ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ฮะ ขายตัว
<laughs> เอาฝากเบอร์อ่ะ
0807957552
เอามันหมันครับมันหมัน ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ มาจากโตกะอ่ะ
ขายหมดแล้วครับ
ขายหมดแล้วโอ้มันหมันตะเศร้าเอามันหมันครับมันหมัน
จะค่อยจะบาท
ไอ้ตัวไหนเอา
ยังหาดีเหมือน
ดึงไว้ ดึงไว้ยากดียังพวก
ไอ้เป็นตัวเลข
ไอ้ตัวไหน อะไรดำ ก็ที่เพื่อนสอน ตายที่เขียงอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณแม่ฮู้ โอ้ผักบะพร
โอ้ยพ่อเอ้ยมันมีปากมีท้อง มีลูกมีหลาน หาผู้ที่
ยากหน่อยๆก็ได้ครับได้กำลังละได้ออกกำลังกาย ไปจุ
ไล่คุกหัวไล่กับขาไปหรอก
<laughs>
ตายที่จักว่าสิเป็นหาขาจะได้บ่
จักเอามาจักกือเลยมือเนี่ย
เอามา24คือ
ปา
ขายไปแล้ว7 ตัว 8 ตัว
ใส่หมูยัง
เห
แม่
ลียซุ่มนี่หรอพ่อ
ตัวละเท่าไหร่ละซุ่มเนี่ย
ตัวละ5,000 กว่า
15,000กว่า แม่นเมื่อละครับเขาไม่หู้นี่ มาเรียกเอา
งวดเนี่ย
ไปทุกตลาด บอดรอดผู้ใดแล้ววะ
โอ้ยจักสิไปงานยังมาพ่อเกิดมามีชีวิตก็สู้ไปสละ
หาอยู่หา เอามาต่อไปหูเด้อหูเหลเท่าฝากเบอร์
0851527170ค่ะ
มันมาได้ไหมหูเด้อ
ของเก่านี่แหละค่ะพ่อดี ขายแต่พี่น้องผู้เก่านี่ล่ะ
ครับผม โอ้แม่ลูกเนี่ยเขาไผ่ดอนเธอเลื่อยยืด ผมลุงสวัสดีครับจะได้แม่ละเจ้าบาทแล้วนี่
แม่ละ5,000
15,000ท้องว่างหมด ตัวละ15,000ครับ ตัวละ15,000 บาทต่อรองได้เดี๋ยวพ่อลุงเนาะ
ครับ
เอา บอกฟังอยู่
ก็ฟังอยู่ดิ
ไม่
ก็ได้
ต่อได้ไหนได้หลาย
ส่วนมื้อนี้ฮอดค่ำพุ่น
มาจากไสมาลุง ฝากเบอร์
098 1353844
เอามันหมานครับมันหมานเอา
กินเอ็มร้อย ไม่ค่อยซื้อว่าเอากินละ บ่เราเสียเปรียบเขาดิตอนมาที่แรกเขาเพิ่นมามีแต่เงินพันเขาเลยถึงเงินพันเป็นเงิน เสียเปรียบ
โอ้ลูกขาวๆเลย
บอกงั้นคุยหน่อยวันนี้กันจำ
เอาเบิ่งบรรยากาศไปเลยพี่น้อง ตลาดคึกคัก ได้ขายมาเลยบ่ครับ
จ้าเบิดแล้ว
โอ้โห
ว่าชื่ออยู่นี่จะของตัวมื่อนี่พ่อมาจากบ้าน ทั้งสอง นี่เด็กใคร
หวัดดีครับเยอะป้าที่ถึงแม่ลูกสินี่
แม่ลูกครับ
โอ้ บามันห้วยบนบามันตัวเละเละเละ
เล่ไหม
เออเละสีทอง เมียทองว่างคือผสมหรอครับเสีย
ท้องว่างครับขึ้นแล้ว
เปิดจักบาท
เปิดหา15ครับ
เปิด55,000โอ้ลูกนะครับตันตันที่เหลือเลย
ลูกเชื่องครับ
ครับ ลูกเล่เล่สีทอง แมวสูง150บวก ลูกนะครับ มาจากไสเสีย
คนท้องครับ
เอ้าฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ครับผม 0833411905
เอามันครับเสีย นี่ครับไผมักงวดเล่ ลูกงาม
เจ้ายังไงที่ผ่านเอ้ยแองปวดโยกอยู่อันนี้เต็มเนี่ยบ่มันจอยได้เนี่ย
แม่ลูกตีอาเด้อนี่
ครับแม่ลูก
เปิดเจ้าบ้านนี่
23,000ครับ
23,000ลูกกับลูกแม่
ลูกแม่
23,000ครับ 23,000สูง140บวกแม่มัน บ่บด23,000ลูกงามๆต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์ให้นะ
0905925994
จากไสอ่ะ
จากสิงห์ยืนสารคามนี่แหละ
บ่ได้งัวเมียบ้านหรอกมันได้เงินเมีย <laughs> เสียวัดเหลือตัวเดียวได้บ่ เสียวเจ้าบาทละนี่ 20,000เมียท้อง
บ่รู้
บ่รู้ เอา20,000ครับ มูนี่ ขายเวียดนามตัว เสียวัดแห่งปทุมรัฐฝากเบอร์
0933367224
เอามันหมานตลาดเด้อ
9,500
พอไปทางไหนล่ะ มันไปซื้อกล้วยอีกบ่ นี่แหละครับบรรยากาศตลาด งัวกล้วยบ้านหัน คึกคัก ราคากับพอฟังครับยังว่ายังบ่ทันขึ้นนะครับ ขึ้นแน่แต่งัวเนื้อ แต่หมูงัวโค้งยังราคาคือเก่าอยู่ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ครับมีหม่องเลี้ยง เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับ อยู่ดีไม่แห้งถูกผู้ทุกคนสบายดี